ฮัลโหล อ่ะ
มีคนเขาจะคุยกับเองด้วย
ใครวะ
เออเออได้เออเอออ่ะอ่ะ
ฮัลโหลเปล่า
ใครวะ
รายการอีเต้ยอีจันขอชี้แจงให้ชัดเจนว่า ซีรีส์ความหวังคนคุกเราไม่มีเจตนาในการสร้างความสงสารหรือเรียกร้องความเห็นใจให้กับผู้ต้องขังและเราไม่ได้มองว่านักโทษคือเหยื่อของสังคม แต่เราเชื่อว่าในความผิดพลาดของใครคนหนึ่งยังมีบทเรียนที่คนทั้งสังคมสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อสนับสนุนให้ใครผิดซ้ำแต่เพื่อเตือนใจและสะท้อนผลลัพธ์ของการกระทำ โดยเฉพาะสำหรับเยาวชนหรือใครก็ตามที่กำลังลังเลในเส้นทางชีวิตเราอยากให้เห็นชัดเจนว่าการกระทำผิดกฎหมายมีราคาที่ต้องจ่าย และบางครั้งราคานั้นก็คือการเสียคนที่เรารักไปตลอดชีวิต เราเข้าใจและเคารพทุกความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียหายรวมถึงครอบครัวของผู้กระทำผิดที่อาจไม่ได้เลือกให้ชีวิตมาเป็นแบบนี้ ทุกการตัดสินใจของทีมงานยึดหลักความยินยอมและความปลอดภัยของทุกฝ่ายเป็นสำคัญ เราเพียงขอทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดอีกมุมของความจริงในสังคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตอนนี้มาตามกันต่อกับความหวังหลังกำแพงสูงเคสของนยเบียตามหาพ่อกันนะครับหลังจากทีมงานอีเต้ยอีจันตามมาเจอที่อยู่ ที่ชื่อพ่อระบุไว้เราไม่เจอเจ้าตัวแต่เจออดีตภรรยาของเขาครับเมื่อมีเบอร์โทรติดต่อไปยังปลายทางได้แล้วแม้จะยังไม่ชัดเจนเรื่องเจตนาก็ต้องค่อยๆอธิบายกันไปแหละครับ อีเต้ยอีจันนะครับ
เพจเต้ยจัน
อ๋อ ใช่ครับ
อีเต้ยอีจันจะตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน
ใช่ครับ
รู้จักลูกไอ้น้องเบียร์เปล่า
รู้ครับ
ลูกสาวใช่ไหม
ใช่ครับ
เออลูกสาวตอนเนี้ยเขาขอให้เต้ยช่วยตามหาพ่อให้น่ะ
อ๋อครับ
ครับผมตอนนี้พ่ออยู่ที่ไหนน่ะ
ผมอยู่ท่าเรือครับ
หรอแล้วแล้วเป็นไงอยากเจอลูกสาวไหมหรือว่ามีเรื่องราวอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อ ก็ อยากเจอครับ
นะอยากเจออยู่เหรอ
อยากเจอครับ
พ่อแล้วตอนนี้พ่ออยู่ไหน
อยู่บ้านครับ
หรอเต้ยไปหาได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
ครับผม
การเจรจาเป็นไปในทิศทางที่ดีครับ คุยกันไม่กี่คำก็เข้าใจ ทีมงานอีเต้ยอีจันจึงออกจากบ้านอดีตภรรยาพ่อของเบียร์ ไม่นานก็มาถึงพิกัดที่นัดหมายเจอกันครับ ฮัลโหลครับ
โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดี ฮัลโหลจ้า
ครับเอ่ออีเต้ยอีจันนะครับ
จ้า
จ้าที่นัดไว้กับคุณพ่อตอนนี้อยู่ที่หน้าวัดสตือแล้วนะครับ
อ๋อ เขารออยู่เขื่อนแล้วอะเขื่อนพระรามหกอะจ้ะ
เขื่อนพระรามหกเอิ่มเต้ยต้องไปเต้ย
จ้ะ
search ไปได้ใช่ไหมเขื่อนพระรามหกเงี้ยเหรอ มันชื่อว่าอะไรจ๊ะแม่จ๋า
ชื่อว่าเขื่อนพระรามหกเลย
โอเคเขื่อนพระรามหก
คุณจะได้รู้หมด มองข้ามฟากมาก็เห็นแล้วจ้ะ
โอเคครับ
แต่ขับรถต้องอ้อมนิดนึง
อ๋อขับรถต้องอ้อมนิดนึงโอเคได้ครับผม
จ้ะ
ปัญหาเกิดนิดหน่อยครับ เมื่อเราไม่มีเบอร์พ่อ แต่พ่อออกจากบ้านเพื่อมารอเจอทีมงานอีเต้ยอีจันที่เขื่อนพระรามหก ซึ่งก็กว้างไม่ใช่ย่อย งานนี้เลยได้งมหาพิกัดกันสักพักเลยละครับ พ่อกระเป๋า ใช่พ่อไหมครับ
อ้าว
อ่า
เออเมิน
อาจจะไม่ได้ยิน
ต้องเดี๋ยวไปถาม
ฮัลโหลจ้า
แม่ หนูจะเจอพ่อเขาได้ไงอ่ะ
เขาใส่เสื้อสีอะไร
เขาอยู่ที่เขื่อนพระรามหก
อ่าแล้วเขาใส่เอยเขาใส่เสื้อสีอะไรเขามายังไงอ่ะพ่อแม่
เขาขี่รถเครื่องรออยู่ที่เขื่อนพระรามหกอะจ้ะ
มันข้ามไปไม่ได้
ขี่รถเครื่อง
มันปิดถนน
รถเครื่องรถเครื่องสีอะไรจ๊ะแม่ยี่ห้อ
สีดำจ้ะ
รถเครื่องสีดำยี่ห้ออะไรจ๊ะ
สแมัท
สแมั
สแมัท เขา
เข้าไปที่เขื่อนเลยจ้ะถึงเขื่อนแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่
โอ้ยเห็นในโทรศัพท์โอ้
เดี๋ยวโทรบอกเขา
ยไม่เคยนึกเลยจะ
โอเคครับผม
จ้ะ
ครับครับ
โทรบอกลุงว่าเขามาถึงแล้ว
มาเออหนูจะมาเขื่อนเนี่ยแม่
โอ้มันเข้าผิดแล้วทีนี้เขาปิดกั้นลูก
อ้าว
อ้าวแล้วหนูต้องไปทางไหนอ่ะ
เอ้ยต้องเลี้ยว
แต่โน่นไปเข้าสามแยกเลี้ยวขวา
เออ
เลี้ยวขวาพอเจอไฟแดงก็เลี้ยวขวามา
อ๋อ ต้องไปเข้าประตูนู้น
อ๋อ
ได้
ใช่อันนี้เขา
ต้องไปเข้าประตู
อ๋อ
มันเป็นสะพานเขาห้ามรถใหญ่เข้าค่ะ
อ๋อ
เออเออ
พอเจอสะพานคู่เจอสะพานคู่ก็เลี้ยวขวาเข้ามา
โอ้ ยไม่เคยอยากเจอ
ฮะ
ไม่เคยเจอเจอในโทรศัพท์น่ารักจังเลยเนี่ย
ไม่เคยเจอ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปตามหาคนก่อนนะแม่นะ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณครับ
จ้าโอ้ยขนลุกหมดเลยเนี่ย
<laughs>
เอ้ย
ขนลุกอะไรเจอคนสวย แล้วทักใคร
<laughs> เมื่อกี้ทักใคร
มั่นหน้ามาก
แล้วลุงก็งง
ลุงเมินใส่ด้วย
<laughs>
ขอโทษนะพ่อนะ คิดว่าใช่
อ๋อฉันอุตส่าห์นั่งชมธรรมชาติของฉันอยู่ดี
ออกไปสามแยกเลี้ยวขวาเจอไฟแดงแล้วเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งอ๋อเข้าทางนู้นแน่เลยนะ
ก็เลี้ยวขวา
ๆโอ้ยปวดหัว
ไม่นานก็ดูเหมือนว่าเราจะเจอบุคคลเป้าหมายแล้วล่ะครับ
นู่นป่ะนะ ยืนอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะเสื้อสีฟ้านั่นปะใช่ปะวะ
ไม่เห็นมีรถเครื่องเลย
จอดรถเครื่องไว้ไง
แล้วเดินมารอตรงใต้ต้นไม้เนี้ยเหรอ
อ้าวแจ้งปิดเส้นทางแล้วเราจะเข้าได้ปะ
ต้องจอดไว้ตรงนี้ป่ะ
อันเนี้ยตามเข้าไปแล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
ไปมารอที่เนี่ย ขอบคุณนะครับ ฮะ
ที่บ้านก็ได้ครับ
อะ
ที่บ้าน
ไปที่บ้านเลยเหรอ
อ๋อพ่อมารับพอกลัวจะเข้าไม่
ครับ
อ๋อ
ถูก
ยังคุยตรงนี้เลยก็ได้พ่อ
เออคุยตรงนี้ก็ได้
คุยตรงนี้เลยก็ได้ จำลูกสาวได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ครับผมแล้วไปพลัดพรากอะไรกันตอนไหน
มันมีปัญหานิดหน่อยครับที่ว่าสมัยตอนเราเป็นวัยรุ่นนะนะกับ
มี อืมอืม
บ้านเขาก็เลยก็แยกกันไป
เราไม่เจอกับลูก กี่ปีละ
หลายปีแล้วครับ
เหรอ คิดถึงลูกสาวไหม
โอ้ลูกเนาะ มันก็ยังว่าเรา คิดถึงจะทำไงได้เราก็
เหรอ ครั้งล่าสุดที่เจอกับลูกสาวนี่ตอนไหนครับพ่อ
โอ้ ห้าหกปีที่แล้วนี่นะครับ
ห้าหกปีที่แล้ว
ครับ
ห้าเอ๊ห้าหกปีที่แล้วก็สักประมาณตอนที่เขาอายุเท่าไหร่ ยี่สิบกว่าๆดิ
ครับเจอกันแป๊บเดียวผม จำได้ว่าเจอกับลูกสองครั้งเด็กครั้งหนึ่งแล้วก็มาเจอตอนโตเลย
ครับ อ๋อเขาอะเล่าให้เต้ยฟังว่าเจอกับคุณพ่อครั้งสุดท้ายตอนประมาณอายุสิบห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับ
เขาเคยตามหาคุณพ่อเจอครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ขาดการติดต่อกันไป
ครับ ก็ อย่างว่าก็ ต่างคนต่างไปหากินนะเนาะ
อ๋อ
เราก็ต้องไปวิธีทางเรามันก็พูดยากเราเราก็อยากจะกลับไปแต่นี่เขาไม่ยอมรับเรา
กลับไปไหน
กลับไป ให้เป็นครอบครัวอย่างเงี้ย
กับแม่เขาอะนะ
ครับ
อ๋อ
ทีนี้เราก็ก็ต้องดิ้นนะนะมันก็ต้องไปเรื่อย
เหรอ
ชีวิตคือเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
<laughs> ครับ บางครั้งมันเห็นลูกคนอื่นเขาเราก็ ในใจเนาะเก็บไว้ในใจเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมไม่ค่อยถูกกับไง มันไม่เข้าตาเขาว่าเนาะไม่อยากให้เราเองว่าทำให้ดี เราไปพาลูกเขาหนี
อ๋อ
เราโอ้เกเราเก เกมาก คือมัน มาคิดได้มันก็เกือบมันนะ สงสารลูกสงสารผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอยากจะไปเรารู้ว่าเข้าได้แต่ว่านี่พี่น้องเขาจะรับไหมญาติญาติเขานี่ เราก็จะไปเป็น จุดที่ไม่ดีไง ว่า อย่างว่าเราเราก็กลัวเนาะว่าเขาว่าไปไม่รอดแล้วสิกลับมาอย่างเงี้ยเรา
อืม
เราไม่ใช่เราไปอย่างหนึ่งคือหาลูกเงี้ย
แล้วเรารู้ข่าวลูกไหมเนี่ยว่าลูกเป็นตายร้ายดียังไงเนี่ย
ช่วงหลังมาผมไม่รู้เลย
เหรอ
รู้ อยู่ช่วงหนึ่งว่าเขามีแฟนมีแฟนนี่แหละ
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่ ได้ติดต่ออะไรกันเลย เรื่องผมความคิดของผมผมว่าถ้าเรารู้เราไปถามคนทางนู้นว่า ขอเบอร์แล้วติดต่อลูกได้อย่างเงี้ยเราเราเราทำได้ทีนี้เราไม่อยากให้ลูกมารับรู้กับเราไง ไม่อยากให้มัน เอามารับรู้คือไม่ ไม่อยากให้รู้เลย เราดูห่างเอา
จากดวงห่าง แต่ว่าเขาอยากเห็นพ่อแบบใกล้ชิดเลยนะ
ครับ
<chuckles> เอ่อ อยากเจอลูกไหมล่ะ
อยากครับ
ไปเจอลูกไหม
วันนี้มันมีธุระสิครับ
ฮะ
ผมมีธุระต้องมาเข้าเวร
วันนี้มีธุระ เดี๋ยวต้องบอกพ่อก่อนว่าตอนนี้ลูกสาวอยู่ข้างในนะ
ในรถอะ
ฮะ
ในรถเหรอครับ
ในคุก
อืม
อยู่ข้างในเรือนจำ วันนั้นเต้ยไปทำข่าว ข้างในเรือนจำอ่างทอง ครับ แล้วก็ได้คุยกับนักโทษหลายๆคน เบียร์ก็คือหนึ่งคนในนั้น
เกเขาเกแน่ๆอย่างเงี้ย
ตกใจไหม
ครับ
ตอนนี้คิดยังไงครับคุณพ่อ
อยากจะถ้ามันอยากจะถามลูกว่ามัน โดนเรื่องอะไรเราไปเกทำไมอะไรยังไงผมก็ไม่อยากให้เขามาเหมือนเราไง
อืม
ผมก็คนเก
เต้ยไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วเนาะที่เอ่อที่ลูกสาวเขาก้าวพลาด
ผมเพิ่งจะรู้เนี่ยครับผมก็ไม่ค่อยทราบเขา ผมได้ข่าวแว่วๆอยู่เหมือนกันนะ เกย์อย่างผู้ชายเลยแหละผมได้ข่าว คนที่มาบอกผมมันก็ไม่บอกนะผมสั่งไว้ถ้าไปเจอก็อย่าบอกอย่าบอกคือไม่อยากให้ลูกมันมารับรู้กับเรานี่ อยากให้เขาบินให้มันสุด
ที่บอกว่าไม่อยากให้เขามายุ่งไม่อยากให้เขามา
ไม่อยากให้เขาเข้ามา พัวพันเดี๋ยวก็จะเป็นการที่ว่าผมมัน คนอื่นเขามองคนทางนู้นเขาจะมองว่านั่นไงมันก็เข้ามาพัวพันกับพ่อมันเดี๋ยวมันก็ต้องไปเหมือนพ่อมัน อย่างนั้น แล้วใครอยากจะให้ลูกเราเสียมั่ง ในเมื่อมันเป็นไปแล้วเราจะทำยังไงล่ะ
อ๋อที่ไม่อยากให้ลูกเข้ามาใกล้เราอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคิดว่า
พากันเสีย
ทางเสีย
ใช่พากันเสีย
เป็นแบบนี้นี่เองครับ เพราะความรักในหัวใจของพ่อ บางครั้งก็ไม่ได้แสดงออกด้วยการโอบกอดตรงๆ แต่ด้วยเงื่อนไขต่างๆในชีวิต เขาก็ยืนมองลูกอยู่ห่างๆอย่างห่วงใย จึงไม่แปลกที่จะทำให้คนรอบข้างของพ่อ เข้าใจว่าเขาปิดกั้นลูกสาวนะครับ
เขาไม่เอามัน
ใคร
พ่อมันนี่ก็ไม่เอามัน
ไม่เอาเบียร์เนี่ยนะ
นั่นแหละเพราะมันก่อวีรกรรมติดคุกไม่พักลูกเรื่องยา มันบอกว่ามึงอย่าไปบอกกับอีเบียนะว่ากูอยู่ไหน
พอลูกเรามันมันมันก็หัวแข็งเนาะ เขาคอยจะไปอะไรกับแม่เขาตลอด ผมได้ข่าวนะผมฟังฟังฟังอยู่ ไม่ยอมไม่ยอมมันคือแล้วก็จะเป็นการที่ว่า พ่อมึงบอกมานะสินะ ทีเนี้ยมันก็จะเป็นการเด็กมันจะโดนบีบโดนนู่นโดนนี่ผมรู้เขาบีบมันอ่ะ
แล้วเราเราไม่คิดแล้วว่าการที่เราไม่อยากให้ลูกรับรู้ข่าวจะเป็นจะเป็นการที่ทำให้ลูกคิดว่าพ่ออยากตัดขาดหรือพ่อไม่อยากเจอพ่ออะไรเงี้ยอยากตัดพ่อลูก
ผม ไม่ โทรคุยแต่ไม่บอก ให้เบอร์เบอร์พวกเอาไปให้ไม่บอกพยายามไม่พยายามนะพ่อปลาะนู่นปลาะนี่ผมก็ไม่บอก
ไม่บอกว่า
ว่าพ่ออยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
วันนี้เขาก็คงจะได้อยากจะได้กำลังใจ อยากจะได้ เห็นพ่อ เบื้องต้นนะเขาเล่าให้เต้ยฟังว่า อืมเขาโดนคดี รับของโจร อืม
ตอนแรกหัวใจของพ่อก็ดูจะเต็มไปด้วยความคิดถึง แต่เมื่อรู้ความจริงว่าลูกสาวอยู่หลังกำแพงสูง รอยยิ้มและแววตาก็เปลี่ยนไปทันที ต้องลุ้นกันว่าเงาของลูกกรงจะทำให้พ่อเลือกเดินเข้าไปกอดลูก หรือหันหลังหนีไป และรอจนกว่าวันที่จะพร้อมกลับมาพบหน้ากันอีกครั้งนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้